ถิ่นคนดีศรีธนญชัย สระโบราณ แหล่งกำเนิดมะขามหวานพระโรจน์ไผ่ใหญ่ กราบไหว้หลวงพ่อเกษมศรีมา ชมวัดป่าวิเวกธรรมชา อเนกค่าคุณธรรม ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยือนวัดป่าวิเวก เป็นศูนย์รวมยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอม่วงสามสิบ สัมผัสบรรยากาศอันเงียบสงบและสวยงาม เป็นทั้งที่ท่องเที่ยวและสถานที่ปฏิบัติธรรม ทูอินวันสุดๆไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับวัดป่าวิเวกกันค่ะ วัดป่าวิเวกธรรมชา สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า วัดนี้ได้สร้างขึ้นเนื่องจากชาวอำเภอม่วงสามสิบได้ยินกิตติศัพท์ในการประพฤติปฏิบัติและจริยธรรมอันงดงามของพระโพธิญาณเถระชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จึงพากันไปนมัสการ ฟังธรรม รักษาศีลภาวนาอยู่เป็นประจำ หลายปีต่อมา จึงพากันจัดหาพื้นที่สำหรับตั้งสำนักปฏิบัติขึ้น ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสาม จึงได้นิมนต์พระโพธิญาณเถระ พระมงคลกิติธาดา และพระราชสุเมธาจารย์ มารับไทยธรรมและถวายภัตตาหาร และได้ขอให้ท่านรับไว้เป็นสำนักสาขาของวัดหนองป่าพง พระโพธิญาณเถระท่านจึงรับไว้พิจารณา และในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านได้ส่งพระมงคลกิติธาดา อมรเขมจิตโต พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจำนวน สิบเอ็ด รูป มาจำพรรษาอยู่เป็นครั้งแรก นับเป็นสาขาที่ เจ็ด ของวัดหนองป่าพง ให้ชื่อว่าวัดป่าวิเวกธรรมชา มีพระมงคลกิติธาดา อมรเขมจิตโต เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก พระครูโพธิวนานุรักษ์ เป็นเจ้าอาวาสรูปที่สอง และพระครูปลัดสุวัฒนะอริเรกคุณ หลวงพ่อสว่างกัญญาโน เจ้าอาวาสรูปที่สาม รูปปัจจุบัน โดยทางเข้าของวัดมีพระพุทธรูปปางสมาธิตั้งตระหง่านคอยต้อนรับผู้ที่มาวัด ภายในวัดมีเจดีย์รูปดอกบัวสีขาวที่ไว้เก็บของต่างๆของเจ้าอาวาสรูปแรก องค์พระนอนรูปใหญ่ ศาลาของวัดที่มีความสวยงามจากจิตรกรรมฝาผนังรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของเจ้าอาวาสรูปแรก รวมไปถึงใบเสมาอายุพันปีที่กรมศิลปากรได้ขึ้นเป็นวัตถุโบราณอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านว่าวัดป่าวิเวกไม่เพียงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หากยังเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาและประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ในอำเภอม่วงสามสิบ ท่ามกลางบรรยากาศอันร่มรื่น เหมาะแก่การเจริญสติภาวนา เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีธรรม ควบคู่กับการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม มาเยือนวัดป่าวิเวกทั้งที ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ